เมตรเท่านั้น ซึ่งผลกระทบตรงนี้ก่อให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีทุกอำเภอ ซึ่งเรื่องนี้ทุกหน่วยไม่ได้นิ่งนอนใจ ผมกับท่านหน่วยราชการทุกหน่วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง ได้มีการประชุมหา
ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ปี 2555 ถึง 2556 โดยสามารถดูแลประชาชนให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคการเกษตรได้อย่างพอเพียงทั่วถึงและเป็นธรรม 2. เพื่อให้เกิดการบูรณาการ
ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง และในปัจจุบันนี้อ่างเก็บน้ำในจังหวัดอุดรธานีของเรา 15 แห่ง เก็บน้ำได้ทั้งหมด 260 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ขณะนี้เวลานี้เก็บน้ำได้เพียง 118 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ประมาณ 41% ของปริมาตรความจุ ในขณะเดียวกันเขื่อนห้วยหลวง ซึ่งเป็นสายโลหิตเส้นเลือดใหญ่ของชาวอุดรธานี
ก็จะเป็นการ ปล่อยแถวนะคะศูนย์เพื่อที่จะเป็นรถนะคะนำน้ำไป ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อเยียวยาปัญหาภัยแล้งนะคะตอนนี้จะเป็นขบวนที่1นะคะขบวน A ค่ะ
ครับซึ่งจะไปแจกน้ำที่อำเภอเพ็ญนะครับหมู่ 4 บ้านป่าเก้าตำบลนาผู้ ซึ่งรถในขบวนประกอบด้วยจากมทบ 24 ครับศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานีและก็กองบินที่ 23 แขวงการทางและทางหลวงชนบทนะครับ รวมทั้งสิ้น 13 คันครับวันนี้ที่จะออกไปณจุดแรกนี้นะครับ
ใครขอทุกท่านที่อยู่เต็นท์ข้างล่างนะคะปรบมือให้กับขบวนนี้นะคะขอบพระคุณที่จะช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนนะคะทั้งหมดเรามีอยู่ 20 อำเภอนะคะเรามีกันอยู่แค่นี้ดังนั้นเราจะดูแลกันแบบนี้นะคะตลอดระยะเวลาให้สถานการณ์ภัยแล้งคลี่คลายนะคะ